พี่กุ้งพี่กุ้งกล้าพิสูจน์หรือเปล่าว่าวันนี้แฟนคลับพี่กุ้งทั้งหมด
สาวน้อย
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนครับ มากันเยอะขนาดนี้ต้องเป็นแฟนพี่แน่นอน
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ๋อนานๆมาสมุทรสาครทั้งที
ครับ
แน่ใจ
แน่ใจแน่ใจ
พี่กุ้งมั่นใจ
อ่ะ
อ่า
มาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่า เอาวัดเลย
ขอเสียงแฟนกุ้งหน่อยแล้ว โอ้เดินเดินมากันเพียบเลยข้างหลังด้วย
เอาละ แล้วของหนูล่ะ
ตกลงกัน
แฟนคลับวิรดานะคะใครกรี๊ดรับสองร้อยคนด้านหลังนะคะ
มีจ้างกันด้วยเหรอ
เปล่า
เออ
เออขอเสียงฮึบแม่แม่ช่วยหนูด้วยนะแม่อย่าให้หนูอายเขานะ ขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับวิรดาวงศ์เทวันหน่อยค่ะ
โอ้นานด้วย นี่เดี๋ยว ไปอดอยากกรี๊ดมาจากไหนกันเนี่ย
บอกแล้ว
ฮะ
บอกแล้วว่าวันนี้เขามาดูหนู